สวัสดีค่ะ วันนี้ 30 กันยายนนะคะ ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของแวดวงราชการไทยเราเลยนะคะ เป็นวันที่ข้าราชการหลาย ๆ ท่านเกษียณอายุราชการ ก็นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงในหลายหน่วยงานเหมือนกัน ทีนี้ในรอบนี้เนี่ยมีบุคคลที่น่าจับตามองอยู่หลายท่านเลย โดยเฉพาะ ในกองทัพนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลที่เราได้มาเกี่ยวกับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีค่ะ ท่านเพิ่งพ้นตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดไปวันนี้สดๆร้อนๆเลย แหล่งข้อมูลหลักๆ ของเราก็จะมาจากคลิปวิดีโอข่าวชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีข้อมูลเสริมจากเพจข่าวสายทหารด้วยค่ะ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ พยายามทำความเข้าใจบทบาท แล้วก็สิ่งที่พลเอกทรงวิทย์ได้ริเริ่มได้ผลักดันไว้นะคะ โดยเฉพาะมิติความมั่นคงแถวแถวชายแดนไทยกัมพูชา อันนี้เป็นประเด็นที่แหล่งข้อมูลของเราเน้นเป็นพิเศษเลยค่ะ ลองมาดูกันนะคะว่าข้อมูลบอกอะไรเราบ้าง
ครับ การเปลี่ยนผ่านตำแหน่งผู้บังคับบัญชาระดับสูงเนี่ยก็น่าสนใจเสมอแหละครับ การทำความเข้าใจแนวคิดการทำงานของผู้นำที่เพิ่งอำลาตำแหน่งไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ช่วยเห็นภาพที่ผ่านมานะ แต่มันอาจจะสะท้อนถึงแนวทางหรือว่าทิศทางที่วางไว้สำหรับอนาคตด้วยก็ได้ครับ การที่เรามีข้อมูลจากแหล่งข่าวเฉพาะทางแบบนี้ก็น่าจะทำให้เราเห็นมุมมองที่ ลึกขึ้นได้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ แหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะ เขาให้ความสำคัญกับบทบาทของพลเอกทรงวิทย์มากถึงขนาดเรียกว่าเป็น game changer เลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องชายแดน จากข้อมูลเนี่ยท่านเข้าไปมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนเกม เปลี่ยนสถานการณ์ตรงนั้นยังไงบ้างคะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ตามข้อมูลที่ปรากฏเนี่ยคือข้อเสนอสำคัญที่พลเอกทรงวิทย์ท่านนำเสนอในที่ประชุมสมช หรือสภาความมั่นคงแห่งชาติ เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานี่เองครับ คือเนื้อหาหลักๆ เลยคือ เสนอให้ที่ประชุมสมช ซึ่งมีนายกเป็นประธานนะครับ มีมติมอบอำนาจ ในการตัดสินใจเปิดหรือปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยให้กับกองทัพเป็นผู้ดูแลไปเลยครับ
โห การมอบอำนาจให้กองทัพตัดสินใจเรื่องเปิดปิดด่าน อันนี้ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากเลยนะคะ แหล่งข้อมูลเขาอธิบายรายละเอียดเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ แหล่งข้อมูลให้รายละเอียดเรื่องลำดับขั้นไว้นะครับ ค่อนข้างชัดเจน คืออำนาจเนี้ยจะเริ่มจากมติสมชก่อน ส่งมาที่กองบัญชาการกองทัพไทย จากนั้นกองบัญชาการกองทัพไทยก็จะมอบอำนาจต่อไปอย่างกองทัพบก แล้วก็กระจายลงไปที่กองทัพภาคที่ 1 กองทัพภาคที่ 2 ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ชายแดนโดยตรงอยู่แล้ว สุดท้ายก็คือส่งต่อไปยังกองกำลังป้องกันชายแดนที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จริง ๆ ครับ เป็นสายการบังคับบัญชาทางทหารที่ชัดเจนเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วผลกระทบที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นล่ะคะ ทำไมเขาถึงมองว่าเป็นการเปลี่ยนเกมเลย
คือแหล่งข้อมูลเขาตีความว่าอย่างนี้นะครับว่า การตัดสินใจครั้งนี้เนี่ย มันมีนัยยะสำคัญคือ เป็นการดึงอำนาจ ในการบริหารจัดการสถานการณ์หน้าด่าน มาอยู่ที่ฝ่ายความมั่นคงโดยตรง ก็คือฝ่ายทหารนั่นแหละครับ ทำให้การตัดสินใจเปิดหรือปิดด่าน ซึ่งมันมีผลกระทบสูงต่อความมั่นคงอยู่แล้วเนี่ยสามารถทำได้ รวดเร็วขึ้น เด็ดขาดมากขึ้น
ค่ะ
ที่สำคัญคือ แหล่งข้อมูลเขาย้ำว่า การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ฝ่ายการเมือง ไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงหรือชี้นำการตัดสินใจในเรื่องนี้ได้ง่าย ๆ เหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ยังเน้นด้วยว่า กระบวนการนี้เป็นการมอบอำนาจที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ผ่านมติสมช ซึ่งฝ่ายการเมืองก็เป็นประธานอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าทหารเข้าไปก้าวล่วงอำนาจฝ่ายบริหารแต่อย่างใดครับ
น่าสนใจมากค่ะ ประเด็นเรื่องดึงอำนาจตัดสินใจมาอยู่ที่ฝ่ายทหารนี่เอง ที่แหล่งข้อมูลมองเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ แล้วมีประเด็นอื่นที่เชื่อมโยงกับการจัดการปัญหาชายแดนอีกไหมคะ
มีครับมีประเด็นคุยเรื่องข้อมูลเขาพูดถึง แม้ว่าจะไม่ได้ถูกนำเข้าที่ประชุมสมชในวันนั้นโดยตรงก็ตาม แต่ก็ชี้ให้เห็นถึงแนวคิดเชิงรุกที่มาจากทางกองทัพในยุคของพลเอกทรงวิทย์นะครับ นั่นคือแนวคิดเรื่องความเป็นไปได้ในการ ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไฟฟ้า ในพื้นที่ฝั่งกัมพูชาที่ติดกับชายแดนไทย เพื่อจะรับมือกับปัญหาพวกอาชญากรรมข้ามชาติ อย่างเช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าฐานปฏิบัติการผิดกฎหมายต่างๆนะครับ
โห แนวคิดเรื่องตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตไฟฟ้า ถึงจะยังไม่ได้เอามาพิจารณาเป็นทางการ แต่การที่แหล่งข้อมูลหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา ก็แสดงว่าเขามองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางการแก้ปัญหาที่ดูเข้มข้นขึ้น
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลนำเสนอในลักษณะนั้นเลย คือบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่สะท้อนให้เห็นถึงความพยายาม ที่จะหามาตรการที่มันเด็ดขาดมากขึ้น เพื่อจัดการกับภัยคุกคามความมั่นคงรูปแบบใหม่ๆ ที่มันมาจากนอกประเทศนะครับ แม้ว่าสุดท้ายจะยังไม่ได้ถูกผลักดันในระดับนโยบายจริง ๆ ก็ตาม แต่ก็แสดงให้เห็นถึงทิศทางความคิดที่เกิดขึ้นภายในกองบัญชาการกองทัพไทยตอนนั้นครับ
ค่ะ ขอพูดถึงบทบาทของผบทสสเนี่ย ตามโครงสร้างแล้วท่านไม่ได้มีกองกำลังรบในมือโดยตรงเหมือนผบเหล่าทัพใช่ไหมคะ แต่แหล่งข้อมูลก็ดูจะให้ความสำคัญกับบทบาทของท่านมากเลย ตรงนี้มีคำอธิบายเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ ๆ นะครับ แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นว่าแม้ผวทสจะไม่มีหน่วยรบหลักในมือเนี่ย แต่ตำแหน่งนี้มีความสำคัญมาก ๆ เลย ในฐานะผู้บูรณาการหรือ integrator นะครับ คือทำหน้าที่ประสานแล้วก็ผนึกกำลังของทุกเหล่าทัพเลย ทั้งทบ ทร ทอ รวมถึงหน่วยสนับสนุนอื่น ๆ ด้วย อย่างเช่นหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ หรือนสส หรือหน่วยบัญชาการปืนใหญ่สปอะไรพวกนี้ ให้สามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แหล่งข้อมูลเขาได้ยกตัวอย่างความสำเร็จที่ชัดเจนของการบูรณาการนี้นะครับ คือปฏิบัติการในช่วงที่มีการปะทะกันตามแนวชายแดนที่เขาเรียกกันว่า สมรภูมิ 5 วัน ซึ่งก็เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้เอง แหล่งข้อมูลระบุว่า ปฏิบัติการครั้งนั้นเนี่ยได้รับการยอมรับเลยว่ามีการประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งการใช้กำลังภาคพื้นดิน การสนับสนุนทางอากาศ แล้วก็เรื่องการข่าวได้อย่างดีเยี่ยมเลย ซึ่งก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ควบคุมสถานการณ์ได้สำเร็จ แหล่งข้อมูลเขามองว่านี่คือผลลัพธ์ของการที่กองบัญชาการกองทัพไทย ภายใต้การนำของพลเอกทรงวิทย์เนี่ยทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการบูรณาการได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
อ๋อ ค่ะ การบูรณาการเหล่าทัพนี่เองที่เป็นบทบาทสำคัญ แล้วนอกจากการวางแผนในภาพรวมแล้ว แหล่งข้อมูลมีเล่าถึงการทำงานในระดับปฏิบัติการของพลเอกทรงวิทย์บ้างไหมคะ
มีค่ะ และเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวเลย แหล่งข้อมูลเล่าถึงการทำงานเชิงรุกของพลเอกทรงวิทย์ที่แบบว่าไม่ได้นั่งบัญชาการอยู่แต่ในบกททนะคะ แต่มีการลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลย เพื่อไปประเมินประสิทธิภาพของเทคโนโลยีสำคัญสำคัญที่ใช้ในภารกิจชายแดน โดยเฉพาะเรื่องโดรนนี่แหละค่ะ มีการระบุว่าท่านลงไปคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานหน้างานโดยตรงเลยนะคะ เพื่อจะถามถึงปัญหาแล้วก็ประสิทธิภาพของโดรนที่ใช้งานกันจริง ๆ ไม่ใช่แค่ฟังรายงานจากเอกสาร แล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจคือ มีการอ้างอิงคำพูดที่พลเอกทรงวิทย์กล่าวกับผู้ให้ข้อมูลในคลิปต้นทางของเรา ก็คืออาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะคะ ซึ่งท่านทำงานด้านสนับสนุนโดรนให้กองทัพผ่านมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินอยู่แล้ว โดยพลเอกทรงวิทย์ระบุว่าจากการประเมินตอนนั้นเนี่ยโดรนที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเนี่ยมีประสิทธิภาพในการตรวจจับแล้วก็ต่อต้านโดรนของฝ่ายตรงข้ามได้ดีที่สุดเลย
แล้วเหมือนจะคิดต่อยอดเรื่องโดรนด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แหล่งข้อมูลกล่าวถึงวิสัยทัศน์ของพลเอกทรงวิทย์ที่มองไปข้างหน้าเหมือนกัน คือแม้ตัวท่านจะเกษียณไปแล้ว แต่ก็มีความตั้งใจหรือว่ามีแนวคิดที่จะผลักดันให้มีการจัดตั้งหน่วยงานลักษณะกองบัญชาการทหารโดรนขึ้นมาในอนาคต เพื่อให้การพัฒนาแล้วก็ใช้งานเทคโนโลยีโดรนในภารกิจทางทหารเนี่ยมันมีความจริงจังเป็นระบบมากขึ้น ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าท่านเล็งเห็นความสำคัญมาก ๆ ของเทคโนโลยีนี้ในสงครามสมัยใหม่ครับ
ค่ะ การให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ควบคู่ไปกับการปรับโครงสร้างอำนาจ แล้วก็การบูรณาการ ดูเป็นแนวทางที่ชัดเจนเหมือนกันนะคะ
ผมขอเสริมข้อมูลจากแหล่งข่าวอีกนิดนึงเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับภูมิหลังท่าน คือแหล่งข้อมูลบางส่วนเนี่ยก็มีการเชื่อมโยงบทบาทของพลเอกทรงวิทย์กับคุณพ่อของท่าน คือพลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดี ซึ่งเป็นอดีตผบทบ แล้วก็เคยดำรงตำแหน่งสำคัญในอดีต โดยเฉพาะการเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 ที่ดูแลพื้นที่อีสานชายแดนด้านนั้นนะครับพลเอกอิสรพงษ์นี่ถือเป็นนายทหารระดับตำนานเลย และแหล่งข้อมูลก็ระบุว่าท่านเคยมีแนวคิดเชิงกลยุทธ์ ในการใช้สัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม อย่างเช่นการสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ในพื้นที่ชายแดน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงอธิปไตยความเป็นไทยในพื้นที่ทับซ้อนนะครับ การกล่าวถึงเรื่องนี้ในแหล่งข้อมูล ก็อาจจะต้องการชี้เห็นถึงรากฐาน หรือการสืบทอดแนวคิดเชิงยุทธศาสตร์บางอย่าง ในการดูแลพื้นที่ชายแดนก็ได้ครับ
การเชื่อมโยงกับภูมิหลังก็น่าสนใจค่ะ ทีนี้ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งเรื่องอำนาจการบูรณาการเทคโนโลยี มันนำไปสู่อะไรที่เป็นรูปธรรมที่สุดคะในแง่ของนโยบายหรือยุทธศาสตร์ที่ประกาศออกมา
ครับ ทั้งหมดนี้นำมาสู่สิ่งที่แหล่งข้อมูลเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลยนะครับ ที่พลเอกทรงวิทย์ได้ประกาศร่วมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมด นั่นคือยุทธศาสตร์ปิดสร้างสู้ครับ
ปิดสร้างสู้ ทั้ง 3 คำนี้ แหล่งข้อมูลให้ความหมายหรือตีความไว้อย่างไรบ้างคะ
ตามที่แหล่งข้อมูลตีความนะครับ คำว่าปิดเนี่ยก็หมายถึงการคงมาตรการปิดด่านชายแดนต่อไป หรืออาจจะใช้การเปิดปิดอย่างจำกัด แล้วก็เข้มงวด จนกว่าจะมีการประเมินอย่างชัดเจนแล้วว่า สถานการณ์ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ในที่นี้ก็คือกัมพูชา ไม่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของไทยอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติ หรือปัญหาความมั่นคงอื่น ๆ นะครับ ส่วนคำว่าสร้างก็คือการดำเนินการสร้างสิ่งกีดขวาง หรือแนวป้องกันตามแนวชายแดน ไม่ว่าจะเป็นรั้วหรือสิ่งก่อสร้างอื่น ๆ เพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็ป้องกันอธิปไตยของชาติ ป้องกันการลักลอบข้ามแดน การรุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทย และสุดท้ายคือสู้ ก็หมายถึงการเตรียมความพร้อมของกำลังพล ยุทโธปกรณ์ และก็ความพร้อมที่จะใช้กำลังในการตอบโต้ เพื่อปกป้องอธิปไตยและก็ผลประโยชน์ของชาติ หากมีการรุกล้ำหรือคุกคามเกิดขึ้นครับ
ค่ะ แล้วการประกาศยุทธศาสตร์นี้ร่วมกับผบ.เหล่าทัพมีนัยพิเศษยังไงคะตามมุมมองของแหล่งข้อมูล
ครับ แหล่งข้อมูลมองว่าการประกาศยุทธศาสตร์ปิดสร้างสู้โดยมีผบ.เหล่าทัพร่วมประกาศด้วยเนี่ยถือเป็นการวางกรอบนโยบายที่ชัดเจนมากๆ หนักแน่น แล้วก็มีผลผูกพันไปถึงผู้บังคับบัญชารุ่นต่อไปด้วยครับ มันทำให้ยากที่ใครจะมาเปลี่ยนแปลงแนวทางนี้ หรือตีความเจตนารมณ์ให้มันต่างไปจากเดิมได้ง่าย ๆ เปรียบเสมือนการวางธงหรือกำหนดทิศทางหลักไว้แล้วนะครับ แหล่งข้อมูลตีความว่า นี่เป็นการตัดสินใจที่ไม่ต้องการทิ้งภาระที่ยากลำบากไว้ให้คนรุ่นหลังต้องมาตัดสินใจใหม่ แต่เป็นการวางแนวทางที่ชัดเจนให้เดินตามต่อไปเลย
เป็นการวางแนวทางที่ชัดเจนแล้วก็ผูกพันไปถึงอนาคต เรื่องนี้ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ผลกระทบในระยะยาวของนโยบายที่ดูแข็งกร้าวชัดเจนแบบนี้จะเป็นยังไง ทั้งในมิติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือความมั่นคงในพื้นที่เองด้วย
แน่นอนครับ นั่นเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูต่อไป แต่ในมุมของแหล่งข้อมูลที่นำเสนอมาเนี่ยดูเหมือนจะมุ่งเน้นไปที่ความจำเป็นในการรักษาความมั่นคงภายในประเทศเป็นหลักนะครับ
ค่ะ ทีนี้ขอเปลี่ยนมาดูเรื่องราวในวันสุดท้ายของการทำงานของพลเอกทรงวิทย์บ้างนะคะ คือวันนี้ 30 กันยายนนี้เอง แหล่งข้อมูลได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมบางอย่างที่สะท้อนแง่มุมส่วนตัวหรือความผูกพันของท่านไว้ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลเล่าว่าในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้เลยพลเอกทรงวิทย์ได้เชิญครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ในเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน 15 ครอบครัว มาพบปะพูดคุย แล้วก็มอบความช่วยเหลือเป็นการส่วนตัวเลยค่ะ แหล่งข้อมูลบรรยายบรรยากาศตอนนั้นว่าพลเอกทรงวิทย์มีอาการสะเทือนใจอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย ซึ่งภาพนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพัน ความห่วงใยอย่างลึกซึ้งที่ท่านมีต่อกำลังพลใต้บังคับบัญชา แล้วก็ครอบครัวของผู้ที่เสียสละนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีอีกพิธีหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน คือพิธีมอบเข็มกิตติมศักดิ์แล้วก็ปีกร่อมของศูนย์การต่อต้านการก่อการร้ายสากล หรือสตก ซึ่งสังกัดบกททนะคะ ให้กับบุคคลภายนอกจำนวน 21 คน ที่ได้ให้การสนับสนุนการทำงานของกองทัพ แล้วก็สตกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
คือปกติแล้วนะครับ เข็มความสามารถแล้วก็ปีกร่มของหน่วยรบพิเศษอย่างสตกเนี่ยจะมอบให้กับกำลังพลที่ผ่านการฝึกหลักสูตรพิเศษที่เข้มข้นของหน่วยเท่านั้นนะครับ การมอบให้กับบุคคลภายนอกเนี่ยจึงถือเป็นเกียรติอย่างสูง แล้วก็เป็นกรณีพิเศษมากๆครับ
อ๋อค่ะ แล้วบุคคลภายนอก 21 คนที่ได้รับมอบนี้ แหล่งข้อมูลพอจะระบุไหมคะว่าเป็นใครบ้าง
แหล่งข้อมูลมีการระบุชื่อบุคคลที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักในสังคมหลายท่านเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น คุณบุ๋ม ปนัดดาวงศ์ผู้ดี ซึ่งทำงานด้านสังคมช่วยเหลือประชาชน คุณกันจอมพลังที่ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม คุณจิตตนาถลิ้มทองกุล ผู้บริหารสื่อ คุณแท็กภรัณยู นักแสดง หรือที่รู้จักกันในนามมาดามรถถัง ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธ พี่เปิ้ลนาครศิลาชัย นักแสดงนักกีฬา พี่เกลือกิติ นักแสดงพิธีกร ดรเอ สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์นักวิชาการอดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมนะครับ คุณชัดตลาดไทย ซึ่งเป็นพยานปากสำคัญในคดีแตงโม แล้วที่น่าสนใจคือ รวมไปถึงอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์ซึ่งเป็นผู้ให้ข้อมูลหลักในคลิปวิดีโอต้นทางที่เราอ้างอิงด้วยค่ะ การมอบรางวัลให้บุคคลหลากหลายกลุ่มแบบนี้ แหล่งข้อมูลเขาตีความว่ายังไงคะ ตามที่แหล่งข้อมูลตีความนะครับ การมอบรางวัลพิเศษนี้ให้กับบุคคลภายนอกที่หลากหลายมาก ๆ ทั้งจากแวดวงสื่อสังคม บันเทิง วิชาการประชาชนทั่วไปเนี่ยเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญเลยครับ คือต้องการสื่อให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างทหารกับภาคประชาชน ที่ให้การสนับสนุนภารกิจต้านความมั่นคง แล้วก็เป็นการให้เกียรติยกย่องบุคคลเหล่านี้ ในฐานะนักรบเช่นเดียวกันครับ คือแม้จะไม่ได้จับปืนในสนามรบ แต่ก็ได้ต่อสู้ในแนวทางของตัวเอง เพื่อสนับสนุนกองทัพและประเทศชาติ
เป็นการให้เกียรติในฐานะนักรบ แล้วมีช่วงเวลาไหนที่น่าประทับใจเป็นพิเศษในพิธีนี้ไหมคะ
มีค่ะ แหล่งข้อมูลเล่าถึงช่วงเวลาที่พลเอกทรงวิทย์กล่าวกับผู้ที่ได้รับมอบเข็มและปีกทั้ง 21 คนนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ว่าจะมีการกล่าวอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็เกิดขึ้นหลังจากที่ท่านเพิ่งไปพบกับ 15 ครอบครัวทหารผู้เสียชีวิตมาทำให้ตอนที่ท่านพูดเนี่ยมีอาการสั่นเครือเล็กน้อยด้วยความรู้สึกสะเทือนใจนะคะ ท่านกล่าวในทำนองนี้นะคะ อันนี้เป็นการสรุปความจากแหล่งข้อมูลนะคะ ว่า เมื่อเช้านี้ผมได้ไปพบกับครอบครัวผู้สูญเสีย 15 ครอบครัว เป็นบรรยากาศที่ผมเองก็ไม่เคยเจอมาก่อน ต้องเข้าไปกอดพวกเขาแน่น ๆ แต่วันนี้ผมก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนเช่นกัน เพราะพี่ๆทุกคนได้กอดกองทัพ กอดแผ่นดินนี้แน่น ๆ มานานแล้ว ปีกและเข็มนี้ปกติเราให้เฉพาะนักรบที่ผ่านการฝึก แต่สำหรับผม วันนี้ผมถือว่าพี่ๆทุกคนเป็นนักรบร่วมกับผม วันนี้พี่ๆทุกคนคือครอบครัวรบพิเศษของผมนะครับ ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ขอบคุณครับ
แหล่งข้อมูลบรรยายว่าเป็นคำพูดที่ออกมาจากใจจริง ๆ แล้วก็สร้างความตื้นตันใจให้กับผู้ที่อยู่ในพิธีอย่างมากเลยค่ะ
โอ้โห เป็นภาพที่แสดงถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งจริง ๆ ครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลเสริมจากอีกแหล่งข่าวหนึ่งด้วยนะครับ คือเพจของคุณวาสนานานน่วมผู้สื่อข่าวสายทหารอาวุโสนะครับ ที่ได้โพสต์เล่าถึงคำกล่าวของพลเอกทรงวิทย์ในช่วงท้ายของพิธีเดียวกันนี้เพิ่มเติมด้วย
อ๋อ ค่ะ มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมจากเพจคุณวาสนาบ้างคะ
คุณวาสนาเล่าว่าพลเอกทรงวิทย์ได้ย้ำอีกครั้งถึงการไปพบ 15 ครอบครัวผู้เสียชีวิตในตอนเช้านะครับ แล้วก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์สู้รบในช่วงวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะสมรภูมิสำคัญที่ภูมะเขือ ท่านเล่าว่าความรู้สึกที่มีพลังใจสู้ขึ้นมาอย่างเต็มที่เลย คือตอนที่ได้เห็นภาพธงชาติไทย ถูกนำขึ้นไปปักบนยอดภูมะเขือได้สำเร็จ ท่านบอกว่าวันนั้นทำให้ท่านมั่นใจว่าเราจะชนะในการรบครั้งนั้นแน่นอน และท่านยังได้นำของที่ระลึกพิเศษมามอบให้กับผู้ร่วมงานบางส่วนด้วยนะครับ เป็นภาพถ่ายธงชาติไทยบนยอดภูมะเขือ ใส่กรอบรูปที่ทำมาจากกล่องใส่กระสุนปืนที่ใช้ในสมรภูมิจริง ๆ เลย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายมากๆครับ นอกจากนี้ท่านยังได้กล่าวทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจมากครับว่า การสู้รบครั้งล่าสุดนี้เนี่ยมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ จากการปะทะครั้งใหญ่เมื่อปี 2554 และท่านก็ตั้งใจว่าหากมีโอกาสจะเขียนหนังสือเพื่ออธิบายถึงความแตกต่าง และก็เหตุผลเบื้องหลังด้วยตัวเองครับ
โอ้การเปรียบเทียบการสู้รบครั้งล่าสุดกับปี54แล้วก็ความตั้งใจจะเขียนหนังสือนี้น่าสนใจมากค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากการที่เราสำรวจข้อมูลที่ได้รับมาทั้งหมดในวันนี้ ก็พอจะทำให้เห็นภาพรวมบทบาทของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ในช่วงที่ผ่านมาได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ทั้งในฐานะผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดัน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องอำนาจควบคุมการเปิดปิดด่านชายแดน มาสู่กองทัพ การเป็นผู้บูรณาการการทำงานของเหล่าทัพต่างๆ ในภารกิจสำคัญ การวางยุทธศาสตร์ปิดสร้างสู้ที่ชัดเจนหนักแน่นสำหรับแนวปฏิบัติตามแนวชายแดนในอนาคต แล้วก็การแสดงออกถึงความผูกพันอย่างลึกซึ้งต่อกำลังพล ครอบครัวผู้เสียสละ แล้วก็พรรคประชาชนผู้ให้การสนับสนุน ในวันสุดท้ายของการดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเลยค่ะ
ครับ และประเด็นสุดท้ายที่น่าขบคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราได้รับมา ก็คือความตั้งใจของพลเอกทรงวิทย์ที่จะเขียนหนังสือเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างการสู้รบครั้งล่าสุด กับเหตุการณ์ในปี 2554 นี้แหละครับ หากท่านได้เขียนออกมาจริง ๆ นะครับ การวิเคราะห์จากมุมมองของผู้บัญชาการระดับสูงสุดที่ผ่านประสบการณ์ตรงมาทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยอาจจะเผยให้เห็นบทเรียนทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ การปรับเปลี่ยนยุทธวิธี หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงของลักษณะภัยคุกคาม แล้วก็รูปแบบของสงครามในยุคปัจจุบันที่มันต่างไปจากทศวรรษก่อนอย่างชัดเจนเลยก็ได้ครับ ซึ่งถ้าหนังสือเล่มนั้นได้ตีพิมพ์ออกมาจริง ๆ ก็น่าจะเป็นแหล่งข้อมูลเชิงลึกที่มีคุณค่าอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาด้านความมั่นคง ยุทธศาสตร์ แล้วก็ประวัติศาสตร์การทหารร่วมสมัยของไทยต่อไปในอนาคตครับ เป็นเรื่องที่น่าติดตามจริง ๆ ครับเนี่ยมันมีความจริงจังเป็นระบบมากขึ้น ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าท่านเล็งเห็นความสำคัญมาก